สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 15 มกราคม 2568 นะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ 40 นะครับ FC กะถามกันเข้ามาหลายนะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่ากะนำรายชื่อนะครับ ผู้ที่เพิ่นฝากมาเปิดดวงนำปู่นำนะครับผม มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ จั่งเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน มาโค้งสุดท้าย มาท้ายสุดท่านผู้ชม ใกล้มื้อเลยนะครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับ มาฮอดมาถึงแล้ว เดี๋ยวเข้าไปกราบนมัสการปู่นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ มีเข้ามีหลุดท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะครับ ถ้าบ่มักเข้ากับเบิ่งซื่อๆนะครับท่านผู้ชม ลมแรงนะครับ พี่น้องบ้านเฮาลมแรง อากาศเย็น อากาศหนาว แต่วันนี้นะครับ อุณหภูมิรู้สึกว่าอุ่นขึ้นมาท่านผู้ชม อุ่นขึ้นมานะครับ อากาศดีอยู่มื้อนี้นะครับ เอาเข้าไปหาปู่นำกันท่านผู้ชม FC กะถามกันเข้ามาหลายนะครับ สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับผม หนาวบ่แม่ หนาวเนาะบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ <laughs> อากาศหนาว อากาศหนาวบ้านเรา ปีนี้ฤดูหนาวทำงานเนาะพ่อเนาะ ซุปีนี้ถ้าหน้าหนาวนี่บ่หนาว ปีนี้ทำงานดีอยู่ปีนี้
ปีนี้หนาวได้การเลย
ได้การ โอ้ ผักงามเด้อพ่อ ผักชีงามท่านผู้ชม กินกับข้าวปุ้นเบิ่งเด้นะพ่อเนาะ
แม่น
นี่ ปุ้นนะ ผักชี โอ้ ผักงามปู่
งาม แม่ไปเอาแม่กินน้ำ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ท่านผู้ชม มื้อนี้นำรายชื่อนะครับ มาให้ปู่เปิดดวงให้นะครับ สาธุนะครับผม งวดที่ผ่านมาเนาะปู่เนาะ สลับหลักกันท่านผู้ชมนะครับ ตัวที่ปู่เน้นกันนี้เลยครับ 920 นี่ท่านผู้ชม แต่ว่า 9 ไปอยู่หลักร้อยนะครับ 2 ไปอยู่หลักสิบ 0 อยู่หลักหน่วย <laughs> นะครับ
มัก 09
มัก 09 นะ แต่ว่าปู่เพิ่น
ฟันไปที่ศูนย์
ฟันที่ศูนย์นี่เนาะปู่เนาะ ชุดบนเนาะ
มันจะมี 10 20 80 90 นะ
ครับ
เขาก็เลยเอาแค่สาม
เอาแค่สามคู่
สองคู่ มัก 20 แฮง
ครับ มีชุดสามตัวได้จับให้อยู่บ่ปู่
อันนี้
อันนี้บ่ปู่
จับให้เขาเจ้าหั่นน่ะ มันจะมีอยู่หก มันจะมีอยู่สามสี่คู่
920 เพราะว่าถ้าจับตามหลักปู่ท่านผู้ชมก็จะได้ 920 ปู่เน้นเลยว่าหลักร้อย 0 กับ 9 หลักสิบ 2 หลักหน่วย 0 นะครับท่านผู้ชม 920 ชุดล่างบ่เข้า เอาไหมปู่งวดนี่
เอาไหม
นะครับเอาไม่มีเขามีหลุดท่านผู้ชม นะครับสลับลัก มาสุโตอยู่เนาะปูเนาะ
แม่น
เพราะว่าปูกับไห้บ่หลายคู
อันนี้ นั่นเด้อ
ชุดสามตัวบ่ปู
ชุดสามตัว
ชุดสามตัว
คือกันงวดก่อนมันจะได้สี่คู่มันจะได้สามคู่ตัวนี้เป็นตัวรอง
ครับ ตัวร่องบ่ปู ชุดสามตัวอันนี้
แม่นงวดก่อนก็
FC มันกันปู โอ้ เอาชุดบนก็จะมี05 07 09อีกมันบ่ปู
มันได้จังซั่นเด่นที่ศูนย์
เด่นที่ศูนย์อีก
เด่นที่ศูนย์เม็ดเดียวคือเก่า
สามตัว55เอ้505 507 509ตัวเน้นได้อท่านผู้ชมเด้อนี่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เห็นบ่ เห็นอยู่นะครับเนาะ
บ้านก็จะมีเน้นสุดๆคือตัวนี้
แล้วก็ตัวร่อง 005 107 009 อันนี้ตัวร่องผู้ใดมัก 3 ตัวนะเพื่อไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เพื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่
มันออกตัวสองงวดซ้อนนะ
<laughs> อันนี้มันโปรชุดบนเนี่ย
แม่น
หลักร้อย 501 นะครับท่านผู้ชม
เน้นที่ห้า
เน้นที่หาหลักสิบเน้นที่ศูนย์ตัวเดียวเลยบ่ปู
แม่นงวดก่อนเขาเน้นที่
เน้น
ศูนย์กับเก้า
หลักร้อยเน้นที่ศูนย์กับเก้างวดที่แล้ว
แม่น
หลักสิบเน้นที่สอง
แม่น หลักหน่วยเน้นที่ศูนย์
ครับมันสลับกัน
ซื้อเป็นได้
<laughs> งวดที่แล้วถ้าจับตัวที่เน้นปูก็จะจับได้920ท่านผู้ชมตัวที่ปูเน้นให้หลักร้อยเก้าหลัก12หลักหน่วยศูนย์ เอางวดนี้ครับหลักร้อย501
เน้นอีกแล้ว
เน้นที่หายมันมาปัว หลักสิบศูนย์
7
หลักหน่วย579 507โอ้
งวดก่อน920
งวดที่แล้ว920นะครับสองตัวปู่จับให้05 07 09ชุดบน นะครับชุด3ตัวนี้ได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับ ปูบริเขียนตัวใหญ่เห็นปูเอาซ้ำเนียนมาปู
แม่น
505 507 509 005 107 009นะครับเน้นสามหางคือ505 507 509นะครับอันนี้ชุดบน 07 เม็ดเดียวบ่ปู
แม่น507
ครับ เป็นจังไดปีใหม่มานี่ฝันดีบ่ปู
ฟันดี
ฝันดี
เขาเจ้าบอกเลขอยู่จำไม่ได้
เขาจะบอกอยู่ที่ปู
แม่น มันคาตะหนาว
ข้าตะหนาวปูว่าอากาศมันหนาวนะปูเนาะ
มันเย็นแห้ง
ฝันว่ามาบอกอยู่ที่ปู แต่ว่าหังจำบ่ได้
จำไม่ได้
จะบ่มีศูนย์บ่ล่ะปูจำบ่ได้ ธรรมดาถ้าปูฝันแม่นที่ท่านผู้ชม อืม หางจำบ่ได้ติปู
มันเป็นในลายนะเป็นย่ามเฮาลุกขึ้นมาแล้วมัน ทวนขึ้นไปได้
ทวนขึ้นบ่ได้
จำบ่ได้
ตื่นขึ้นมานี่หายเลยสิบ่ปู บ่มันจะมีศูนย์
คันเฮาบ่นอนเล่นต่อมันก็ใครอยู่ <laughs> มันสิจำได้อยู่
พันตื่นแล้วก็หายไปเลย
หายไปเลย
อืม
หรือมันถึกแล้วบ่
หรือมันเข้าแล้วนะปูเนาะ
สามตัวก็เนาะ
ค่ะ
อันนี้ชุดบนท่านผู้ชม 05 07 09 นะปูวงกลมให้เม็ดเดียวคือ 07 ชุดล่างนี่ปู
นี่ตัวที่เฮาวงกลมศูนย์เม็ดเดียวมันมาจากตัว
มาจากไหนปู
ตัวน้อยๆนี่
โอ้ปูไอ FC เพิ่นกะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นข้างบ้าน
มันจะมาจากสิ งวดก่อนนี่มันมาเฮาเน้นศูนย์
ครับ
ตัวเด่นมันก็คือ 0กับ2มันมา
ครับ
อันนี้หลักหน่วยมันส้นกัน
ครับ
หลักหน่วยนั่นเฮาไปเฮ็ดเป็นหลักร้อยซะ
ครับ
890นะ
ครับ
นะ
เอางวดนี้ปู
หลักหน่วยมันหลักหน่วย
ที่มาของศูนย์
เดินยาวเติบอยู่เครื่องร้อย
ครับ
มันเฮาได้เอา0กับ2มาจับ
ครับ
เลขเด่นมันก็046กันมา
ครับ
ส้นกันที่ศูนย์หลักหน่วยยังมาส้นกันที่ศูนย์อีกอยู่เฮาเลยฟันศูนย์
ครับ ครับ
นี่กันเฮาเอาเลขเด่นมาจับใส่หลักหน่วยนี่มันจะเป็น08 09
ครับ
00นี่28 29 20เฮาลงมาเน้นที่80
80
อืมค่ะ
ขนาดขนาดที่มาเฮามาเน้นตัวนี้
ครับ ครับ ตัวหน่อยในเด้อท่านผู้ชมเด้อ
0880นี่กับ20นั่นมา
ครับ
มันจะเป็นหกชุดตรงสินะนี่ของงวดนี่ป่ะนี่อันนี้มันเด่นที่ศูนย์นั่นมา
ครับ
มันหลักหน่วย579ไหม
ครับ
มันมาเด่นงวดก่อนมันเด่นศูนย์มันมาเด่นส้นกันได้ศูนย์งวดนี้ส้นกันที่เจ็ดมันมานี่
ครับ ครับ
เอาศูนย์มาใส่นี่มันจะเป็นสามคู่เฮาไม่ยิ่ง
ครับ 05 07 09 เน้นที่ 07 อ้าวชุดบนชุดล่างปู ชุดล่างบัดนี้
นี่ก็สุดบน มันเรียกมาเป็นตัวนี้
แล้วเป็นตัวนี้เน้นคักๆคือ0 07
มันมาเป็นตัวนี้มานี่ชุดล่าง
อ้าว ครับ ชุดล่างท่านผู้ชม
ชุดล่าง มันจะเป็นตัวนี้
ครับ
9ชุดตรง
ครับผม
ชุดล่าง
ครับ
หลักสิบเขาจะเน้นอยู่ที่4กับ8
ครับหลักสิบ
4กับ8เน้นสุดๆ
อันนี้ชุดล่างนะปูเนาะสองตัวท้าย
ชุดเต็มมัน
ชุดเต็ม
458
หลักสิบคือ458
แมนเขาเน้นที่4กับ8
เน้นที่4กับ8
หลักหน่วย157
ครับ
ก็จะเป็นหาหนึ่งอีกก็ได้
ครับปู
แต่ว่าเขาเน้นมันบ่ทันได้หลุดออกจากวงกลมตัวนี้
ครับผม
มันจะเป็นหกชุดมันมาอันเขาเน้นอีหลี
ครับ
จะเป็นหกชุด41เลยบ่เขียนใส่จับเอา
ครับ
41
เอ้า เน้น4กับ8 4นี่จับให้แต่45
47
กับ47โอ้ปูจับ
บ่มัก 41
ตัวออกยากตัวปู45เนี่ย
นั่นละ
มันจะบ่มาตัวปูบ่จับให้บ่ปู
มันจะหมุนเป็นจังซั่นล่ะ
จะหมุนมักจะหมุนมาตัวที่ปูบ่เขียนให้ได้ปู
กันเฮาบ่มักตัวเน้นเฮาก็มา
ครับ
จับตัวนี้เอา หลักสิบหลักหน่วย
ครับ หลัก10 4 5 8ปูเน้นที่4กับ8หลักหน่วยล่าง157นะครับหลัก10ล่างหลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยล่าง157นะครับปูจับ8 8 1 8 5 8 7นะครับหลัก4ปูจับโอ้ถ้าเขียน
41
4นั่นกับตัวเดียวนี่ปูแต่ว่าปูบ่เขียนจะบ่สอดออกมา41ว่าท่านผู้ชม
เฮาก็จับเอามันมีอยู่
ผู้ใดมัก41จับเอา
จับ
แต่ว่าปูให้45 47นะครับ
มันมีชุดใหญ่ๆมันก็9ชุดตรง
ครับ
เน้นตรงๆบ่ต้องเน้นตัวกลับ มันออกแต่ตัวตรง
อันนี้ปูคัดออกมาให้เหลือหน่อยคู่หน่อยชุด หาอยากไปหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งท่านผู้ชมเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
เอาเน้นๆ81 85ใช่ไหม
นะครับ ครับ วงกลมให้81กับ85ครับ
บนเขาก็ เน้นที่07
นี่ครับ
กันมัก3ตัวก็507
ชุดบน07
เป็นแนวทางเลยเด้
507ที่ปู <laughs> อันนี้ชุดล่างนะครับชุดล่าง81 85นะครับตัวเน้นๆตัวที่ปูวงให้ นะครับ87 45 47เป็นตัวร่องท่านผู้ชมนะครับ ถ้าผู้ใดมัก41ปูว่าจับเอา
จับเอา
ถ้าชุดเต็มจะได้9คู่นะครับ9คู่ตรงๆนะครับชุดล่างก็จะมี41 45 47 51 55 57 81 85 87ถ้าชุดเต็ม9คู่ตรงๆนะครับปูคัดปูตัดมาให้เหลือแค่5คู่81กับ85ตัวเน้นตัววง87 45 47ตัวรองท่านผู้ชมอันนี้ชุดบน
ในชุดล่าง
นะครับ ชุดล่างนี่ครับผม
ชุดบนอันนี้ <laughs>
หลักร้อยอันนี้ชุดบน เมื่อกี้ชุดล่างอันนี้ชุดบนท่านผู้ชม
แม่น
ชุดบนหลักร้อย501เด่นที่5หลัก10 0เม็ดเดียวหลักหน่วย5 7 9 05 07 09นะครับวงกลมเม็ดเดียวคือ07อันนี้ตรงๆท่านผู้ชมเพราะว่าปูปักหลักให้แล้ว นะครับชุด3ตัวนี่ครับท่านผู้ชม505 507 509ตัวเน้น005 107 1 005 107 009ตัวรองท่านผู้ชมชุด3ตัวนะครับท่านผู้ชม เอา นะครับกราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม
ชัดเจน เฮ่งเฮ่ง
ฝันดีอยู่ปูว่ามันบ่ปู
สาธุค่ะปู่
แม่นฟันดีฟันดี
ค่ะ
ฝันดีปูว่าแต่ว่าจำบ่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ลืมเลยปูว่าน่าจะเข้าละละ เนาะปู เอา53ตัวแตกอีกกราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สาธุค่ะ